สาธารณรัฐฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมีประชากรมากกว่า หกสิบหก ล้านคน และประชากรฝรั่งเศสมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทต่อปี กลยุทธ์ในการเข้าตลาดฝรั่งเศสได้แก่ การใช้ภาษาฉลากผลิตภัณฑ์ จะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก โดยต้องใช้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายและไม่ใช้ตัวย่อ ผู้ประกอบการสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในตลาด ซึ่งคือหอการค้าฝรั่งเศสไทยได้ วิธีการรับสินค้าเข้าสู่ตลาดฝรั่งเศสเบื้องต้นมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบว่าสินค้าที่จะนำเข้าเป็นสินค้าควบคุม หรือต้องห้ามตามข้อตกลงวัสเซนาหรือไม่ สอง ตรวจสอบเลขทะเบียนผู้ประกอบการในสหภาพยุโรป หรือ อี โอ อาร์ ไอ ของผู้นำเข้า สาม ตรวจสอบเอกสารทางศุลกากร สี่ สินค้าทั้งหมดที่นำเข้ามาในฝรั่งเศสจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของรัฐบาลฝรั่งเศสผ่านแบบฟอร์ม อุตสาหกรรมที่น่าสนใจในฝรั่งเศส หนึ่ง อาหารออร์แกนิก เป็นอาหารที่นิยมในกลุ่มประชากรที่มีรายได้มากกว่า เก้าหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน สำหรับกลยุทธ์เข้าตลาดนั้น ผู้ประกอบการอาจพิจารณาช่องทางการจำหน่ายคือร้านค้าออร์แกนิก อย่าง ไบโอซีบง เนชูราเรีย ไบโอคูป ลาวีแคลร์ สอง เครื่องดื่มสมุนไพร ปัจจุบันชาวฝรั่งเศสหันมาดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรแทนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และในกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการบริโภคอย่างรับผิดชอบ ผู้ผลิตเริ่มนำเสนอสินค้าที่มีลูกเล่น โดยนำสมุนไพรและผลไม้แห้ง เช่น สับปะรด มะพร้าว เบอร์รี่ ตลอดจนเครื่องเทศ เช่น อบเชย ขมิ้น มาผสมเป็นสูตรต่างๆ ผู้ส่งออกจะต้องใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆ ในการผลิต ตั้งแต่การเพาะปลูก การควบคุมโรค สารตกค้าง ตลอดจนกระบวนการการแปรรูป บรรจุภัณฑ์ การคิดค้นสูตรต่างๆ ใหม่ๆ สาม ข้าว ข้าวประเภทออร์แกนิกกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในฝรั่งเศส โดยเฉพาะชาวกัมพูชาและเวียดนาม รวมถึงยังเป็นวัตถุดิบในอาหารนานาชาติ เช่น ซูชิ ปาเอย่า และริซอตโต้ สำหรับการเข้าสู่ตลาด ผู้ประกอบการอาจพิจารณาเข้างานแสดงสินค้า เอส ไอ เอ แอล ซึ่งจัดขึ้นทุกๆ สอง ปี สินค้าเกษตรกรรมที่นำเข้ามาในฝรั่งเศส จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขการนำเข้าผ่านแบบฟอร์มดัง คิว อาร์ Code นี้ ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ market intelligence dot s m e dot go dot t h.